มือเธอน่ะมือเธอน่ะ <laughs> เอ มือเก๋านะครับ คนนี้มือเก๋า นี่ มุมนี้ครับ สวย สวย ไงกรุบเลยครับ หอยตะลุมเลยม้วน กี่ตักครับนับดู หน้าดินสวยๆ วิ่งใกล้ๆหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ กี่ตักครับนับเบิ้งโลด คุ้มราคาหรือเปล่า ลองนับดูครับ ตักแท็กเจ้าของได้น่ะ หนีละคอยนี่ ยังครับยังไม่พอ แถมอีก อ่าจังสั้นละ เงา เงา <laughs> รถเยอะจังเลย <laughs> เพิ่นบอกว่ามันหอยครับมันหอย ถ้ามันเจยจะอีกแบบหนึ่งนะครับ <laughs> ไปแล้ว โอเคครับผม เอ้า เอ้าอ๋อติดมอไซค์ โอเคไปแล้ว ครับผมฝากช่องเบียร์สุรินทร์ไว้ด้วยนะครับ ลากันไปแล้วครับ สวัสดีครับ